ถูกต้องปุ๊บ สุดท้ายก็จะมีคะแนนรวมให้นะครับเอาอันนี้ข้อสุดท้ายอาจารย์ก็สร้างเมื่อกี้ข้ามปุ๊บ มีคะแนนรวมให้ อันนี้หมายความว่าไงครับ ทวนอีกรอบ
เลือกเฟลเขา
คะแนนที่ได้ สี่สิบ คะแนน เต็ม แปดสิบ correct answer question ตอบถูกเท่าไหร่นะครับ สี่ ข้อ คำถาม แปด ข้อ ได้ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอบหนึ่งครั้ง บอก sorry ไม่ผ่านนะครับทำสักครู่ไม่ผ่าน นี่ครับคือแบบทดสอบที่ Captivate สามารถสร้างขึ้นมาได้ อาจารย์ก็นำตรงนี้
สิบไม่ผ่าน
ไปขึ้นเว็บไซต์ออนไลน์หรือทำเป็นชุดสื่อการสอนได้นะครับ
เขาตั้งไว้ที่ เจ็ดสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เล่นกับคอมพิวเตอร์หรือเล่นผ่านอินเทอร์เน็ตได้เลย
เออที่เขา
นะครับ
และที่ตั้งอยู่ที่ไหน อยู่ในนั้นเลยนะ
นิดนึงตรงเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
มันไม่ได้
บางท่านอาจจะ
มันไม่ได้บอก
สงสัยว่าทำไมต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะผ่าน อาจารย์กำหนดได้ครับ
ที่มา
กำหนดได้
สอน
ตรงนะครับ Quiz Preference แล้วก็ไปแก้ไขคะแนนตรงนี้
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผ่าน
นี่ครับ แก้ไขว่า ตั้งไว้กี่คะแนน ไอ้กี่เปอร์เซ็นต์ โทษทีครับ ตั้งไว้กี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะแจ้งบอกว่าให้ผ่าน
นะ
ไม่ผ่านไม่ผ่านนะครับ ต้องเกินเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
ไม่เติมคำมา
ครับตรงนี้ครับ
โน้ต
Pass or fail ตั้งได้ ไปที่ Quiz Quiz Preference ครับ Preference เทคนิค อาจารย์อาจจะนำไปใช้ได้นะครับ เทคนิค โอเค
ที่เขาพูดเนี่ยมันมีอยู่ในก่อนได้
โอเคอาจารย์มีคำถามไหมครับ ผมบอกว่าจะครบแล้ว จะเลิกเท่าไหร่นะครับ บ่ายสามห้าสิบเก้า ตอนนี้ น่าจะเป๊ะ เป๊ะพอดี
เรียนไปมั้งไม่มีอยู่
ครับเชิญครับคำถามครับ
มีแบบเอ สี่ กับมีแบบ เอ ห้า
แรนดอม โอ้ได้เลยครับอาจารย์น่าสนใจครับ
โอเค เออสุ่ม
อีกนิดนึงนะครับอาจารย์
ไปอีกนิดนึง
แรนดอม
อันนี้นะนิดนึงเนาะ
อ่าคำถามแรนดอม
สุ่มคำถาม
ตรงนี้ไม่ยากเลยอาจารย์ เราต้องหลักการนะครับ เราต้องไปสร้างคลัง
หลังข้อสอบ
คำถามไว้ก่อน
มีเพียบ
ใช่
สร้างคลังคำถามไว้ก่อน โดยไปที่ quiz อ่าเร็วๆเลยนะครับ quiz
เก็บสายก่อนเนาะ
คลังคำถาม question pool manager นี่ครับ quiz question pool manager เพื่อที่เข้าไปจัดการคลังคำถาม question pool manager เจอหน้าต่างนี้ครับ ตอนนี้ pool หนึ่งก็คือชื่อของคลัง เขาใช้คำว่า pool นะครับ Captivate ไม่มีคำถามอยู่เลยนะครับ เราจะเพิ่มคำถามโดยการคลิกที่บวกนะเพิ่มคำถาม ผมลองเพิ่มนะครับ question อ่ะโอเคครับเดี๋ยวนะครับ เครื่องช้าไปนิดหนึ่งโอเคครับอ่าด้านซ้ายเป็น คลังคำถามใหม่นะครับด้านซ้ายเป็นคลังคำถาม ด้านขวาเป็น คำถามนะครับ มีสองคอลัมน์ เพิ่มคำถามที่คอลัมน์ขวาคลิกเครื่องหมายบวก ขึ้นมาอย่างครับ เมื่อกี้ขึ้นมา
คลิกเลือกถูกถูกไหม ต้องคลิกเลือกคลังคำถาม ใช่ไหมครับ ต้องต้องมาที่คลังคำถาม
อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ใช่ไหม ต้องต้องเลือกที่คลังคำถามก่อนแล้วค่อยมาอยู่
เอาใหม่นะครับ question question pool manager คลิกเพิ่มอ่ะพอดีเลือกแล้วมันจะขึ้น เพิ่มคำถามนะครับ สมมติผมลองเพิ่มสัก สี่ห้าข้อแล้วกันหลายๆแบบนะครับเลือกหมดเลยครั้งเดียวนะครับห้าคำถามด้วยกัน คลิกโอเค เขาจะเพิ่มปุ๊บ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 เข้ามาอยู่ที่ไหนครับ เข้ามาอยู่ด้านล่างนะครับโค้ดตรงนี้ไปก่อน คำถามอยู่ในพูหรืออยู่ในคลังคำถาม จะถูกสร้างไว้ด้านล่าง นี่ครับด้านล่างตรงนี้ นี่ครับ คำถามผมขอเป็นแบบ default เลยนะครับ
คือเราเราต้องไปเพิ่มที่ละที ถึงหน้า
ด้านล่าง
คลิกด้านล่างแล้ว
แล้วทำไงเราจะดึงคำถามเหล่านี้มาแสดงแบบแรนดอมได้นะครับ ก็ง่ายมากนะครับ เมื่อกี้เราถึง ข้อที่แปดใช่ไหมครับข้อนี้
ล่าง
ผมต้องการเพิ่มหน้าสไลด์ที่เป็น random question ขึ้นมาหนึ่งหน้านะครับ โดยการ คลิกที่ Quick Question Slide แน่นอนต้องเลือกอะไรครับ Random Question ครับลองเลือกนะครับ Random Question เลือกแล้วนะครับ เลือก Random Question นี่แหละครับตรงนี้ ที่เราต้อง บอกว่าเราจะเลือก Random คำถามจากคลังคำถาม
ข้อที่
ไหนใช่ไหมครับเมื่อกี้เรามีภูหนึ่งอยู่ ภูหนึ่งภูเดียวถูกไหมครับภูหนึ่ง ก็เลือกไม่ได้แล้วมีคลังคลังเดียว ก็เลือกเป็นคลังที่ภูหนึ่งนะครับ ถ้ามีสองสามภูก็เขาจะรีดมาให้นะครับรีดมาให้ให้เลือกนะครับ เราเลือกจากภูหนึ่งซึ่งมีทั้งหมดห้าคำถามด้วยกันเดี๋ยวเขาจะเลือกแบบแรนดอมมาให้เองอัตโนมัตินะครับข้อไหนเราไม่ทราบ เขาแรนดอมมาให้นะครับลองคลิกโอเคนะครับปึ๊บ นี่ครับคือหน้าคำถามแบบแรนดอม เราลองมาพรีวิวดูนะครับ เอฟ แปด ปึ๊บ นี่ครับ เขาเลือกมาให้เอง true and false เราพรีวิวใหม่นะครับ เป็นข้อเดิมไหม ข้อเดิมไม่เป็นไร รีวิวใหม่ เป็นการ random นะครับ อ่า ไม่ใช่ เอาใหม่ เอาใหม่ครับ จริงๆต้องเปลี่ยนให้ อ่า นี่ครับ multiple choice เดี๋ยวโปรแกรมเขา random ให้เองนะครับ ก็เป็นที่ short answer อย่างนี้ครับ ก็เอาไปใช้จริงๆก็สไลด์ สไลด์ สไลด์นี้ก็จะทำการ random คำถามจากคลังใน pool หนึ่งเข้ามาให้ นี่คือหลักการนะครับ อาจารย์ทันนะครับ
ต้องสร้าง
หลักการแบบนี้
สร้างผู้ไว้เยอะ
สร้างคลังคำถามก่อน แล้วค่อยสร้าง question แบบ random question เข้ามา เราก็เลือก pool นะครับ
สร้างแต่คลังแต่ไม่ได้สร้าง
มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับอาจารย์
รู้มันรู้มันรู้มันก็สอบมีแต่คลัง
ๆแปลว่าหมายความว่าข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ดเหมือนเดิมแต่พอมาเป็นข้อแปด
ก็เป็น
สลับรอบ
เป็นห้า
ถ้าใครแบบรอบ
เมื่อได้แบบทดสอบนะครับ
มา
เราก็สามารถ publish publish ออกไปเป็น
เป็นไงมันทำยังไง
เอช ที เอ็ม แอลไฟล์นำขึ้นบนเว็บไซต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ลิงก์ผ่านอินเทอร์เน็ต สามารถเข้าไป
มันจะได้ประโยชน์
ทำแบบทดสอบหรือไปดูสรุปได้เลย
สมมติเราทำร้อยสิบข้อเด็ก
ครับ
ต่างคนต่างมาเปิดมันก็จะ
ว่าได้สิบคน
มันจะขึ้นมาว่าร้อยได้
ขึ้นเหมือนที่ไอ้ข้อสอบของโครงการ
เชิญครับอาจารย์มีคำถามไหมครับ
ข้อสอบชนิดเดียวกันมันจะมีสิบข้อแต่เราใช้เอาไปไว้
อาจารย์
แรนดอม
ในคลัง
หรือ
แล้วก็ดูที่
จะเป็นการ
มันก็จะ
สอบถามหลังจากวันนี้ก็ได้นะครับ
ใช้ตัวที่ว่าข้อ
เราเราคงไม่ได้สิ้นสุดกันวันนี้
ผมสอบไอ้ของข้าวเนี่ยผม
นะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง
ไม่ผ่านสักรอบอ่ะสิบรอบข้อสอบเรียนหมด
อีเมลนะครับ
อันนี้อ่ะ
เบอร์โทรศัพท์ให้ดีไหมครับ
ในวิชาอะไร
อ๋อ
Google นะครับมันเป็นวิชาการ
ทั้งหมดก็ต้องการอย่างนี้แหละใช่ไหมครับ
ตอบไม่ถูก ต้องเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอเค ยินดีครับ ยินดีมากๆเลยครับ เดี๋ยวผม
แต่ไม่ตอบประมาณ
ขออนุญาตพิมพ์ ชื่อ
อีเมล อัคเดช
โสสองสอง
โสสองชั้น
<laughs>
ที่ทุกวันนี้เบอร์โทรจะน่าจะเปลี่ยนเป็นพวกไลน์พวกอะไรแล้วใช่ไหม
เบอร์ถูกพ่วงกับกฎหมายเลยไม่มีใครอยากแจก
อีเมล ครับ at
อีเมลก็พ่วงกับเฟซบุ๊กแล้ว
s t ac th คราวที่แล้วก็มีอาจารย์ก็ให้ความสนใจเยอะนะครับ ขอทั้งที่อยู่เบอร์โทรศัพท์อีเมล <laughs> ก็มีไลน์ด้วยนะ Facebook อะไร ก็ยินดีเลยครับ ก็อีกอีกอันนึงเป็นเบอร์โทรนะครับ
ไม่ยืมทีที
ผมว่าเบอร์มือถือเลยดีไหม ไหนๆก็ไหนๆดูกันผม จำเบอร์มือถือตัวเองไม่ได้ ศูนย์แปดแปด เจ็ด ติดต่อมาได้เลยนะครับอาจารย์ทีมสำหรับวันนี้กับเมื่อวานเราเราอยู่ ศูนย์นวัตกรรมครับทีมเดียวกันก็ ยินดีนะครับยินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำ
เยอะ ครับไปดูนี่ครับโทรถามแกเลย เดี๋ยวนี้ผมจะไปดูบอลร้านไหนอ่ะ
ร้านไหนอร่อย
ถามไม่ตรงประเด็น ขออนุญาตไม่ตอบ
ร้านเลย
อาจารย์ไม่ต้องถาม
ไลน์ก็เอานะครับ
เดี๋ยวผมพาไปเองขออนุญาตไม่ตอบเดี๋ยวมันออก
มีมีมีท่านไหนใช้ไลน์ไม่ใช้นะโอเค
ร้านอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมพาไปเองเดี๋ยวผมไปรับ
ไปด้วยกันอย่างนี้
อ่ะโทรมาก็ได้ ก็มีอีเมล